อย่างที่บอกไปนะคะว่าช่วงนี้กลับมาเราจะลงไปดูสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งตอนนี้ถือว่าทุกหน่วยงานทำงานเชิงรุกและก็เข้มข้นมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะงานด้านการข่าวค่ะ ซึ่งหน่วยข่าวด้านความมั่นคงเอง พบความเคลื่อนไหวนะคะของแกนนำผู้ก่อเหตุความรุนแรง เตรียมที่จะก่อเหตุในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนความคืบหน้าอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เหตุคาร์บอมในพื้นที่เมืองเบตงนั้นตำรวจเตรียมที่จะออกหมายจับคนร้ายแล้วนะคะ หลังจากที่กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพคนร้ายเอาไว้ได้ ซึ่งนายเดชรัตน์สิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการอำเภอเบตง สรุปเหตุคนร้ายวางระเบิดบริเวณหน้าโรงแรมฮอลิเดย์ฮิลล์ในเขตเทศบาลเมืองเบตง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยสั่งการให้เจ้าหน้าที่สปก.เบตงค่ะเร่งทำการตรวจสอบเอกสารหลักฐานเพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ และเพิ่มการตรวจสอบแผนรักษาความปลอดภัยเส้นทางเมืองเบตงด้วย ทั้งนี้มีรายงานนะคะว่าวันนี้พลตำรวจโทยงยุทธเจริญวานิชผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเรียกประชุมชุดสืบสวนทั้งหมดเข้าร่วมประชุม หลังพบว่ากล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ สามารถบันทึกภาพคนร้ายค่ะขณะที่กำลังลงจากรถอย่างน้อย สาม คน ในช่วงที่คนร้ายนั้นนำรถมาสด้าคันที่ก่อเหตุคาร์บอมมาจอดเอาไว้นะคะคาดว่าจะออกหมายจับได้ในเร็วๆนี้ ขณะที่การข่าวด้านความมั่นคงเองค่ะพบความเคลื่อนไหวของนายมะแซอูเซงแกนนำ บี อาร์ เอ็น ซึ่งมีรางวัลนำจับ สาม ล้านบาท มีการเรียกประชุมสมาชิกระดับแกนนำ เก้า คนที่ประเทศมาเลเซีย สั่งการให้ใช้กองกำลัง อาร์ เค เค ปฏิบัติการในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยให้ก่อเหตุในเวลาไล่เลี่ยกัน ส่วนที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาค่ะนายประวินพัฒนพงศ์รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมคณะเดินทางนะคะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สททยะลาโดยย้ำการทำงานค่ะให้ใช้ความระมัดระวังเร่งประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจความปรองดองสมานฉันท์แก่คนในพื้นที่พร้อมตรวจรับเครื่องมืออุปกรณ์ในโครงการพัฒนาสื่อกระจายภาพและเสียงผ่านโครงข่ายบอร์ดแบนด์ความเร็วสูงด้วย